อ่ะเฮ้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็พบกับรายการวิดีโอแคปิตอลเกมนะฮะโอเคตอนนี้เราก็อยู่กับตัวเพื่อนผมนะฮะ โอเค วันนี้โอ้ยโชว์ของกันหน่อยป่ะ
อ้ำชื่ออะไรวะอ้ำ
ฮะ เฮ้ยเปิดรายการอยู่อย่าเพิ่งดิ
รับหน่อยอ้ำรับหน่อยรีบวิ่งรับ
โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ให้เพื่อนผมมา cast แทนนะฮะวันนี้ไม่มีเสียงผมเสียงเบาๆนะฮะวันนี้จะมีเสียงกับคนคุ้นไก่อ่ะเชิญ ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเข้าไปในเซตตัวพรีเมียมเลย
ซึ่งกับผมได้ร้อยอยู่แล้วนะฮะ
ไม่อยากเข้าเซิร์ฟอื่นครับเมื่อกี้นี้เข้าของตก กำลัง cast เลย
เอาอีกครับต้องลบคลิปทิ้งครับต้องลบเอาละครับเปิดหน้ามาคือเจอผมครับไอชุดนาโตะอ่ะแล้วหนีไปไหนล่ะ
เนี่ย เนี่ย แหลกหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวรับตี้เพื่อนก่อน เนี่ยครับอยู่กัน4 คน
เร็วเร็วเร็วไปทางทะเลแล้ว
พี่ไปทางทะเลพี่
รวมตัวรายการแล้ว
พอโหลดแล้วมันร้อยรายการเพื่อนเราแล้วอัดเฉย
แล้วอัดเราจะกี่คนนะพี่
ไม่สนใจผู้ชมเลยสิสนใจเพื่อนได้ไงอะ
ๆนี่ก็แค้นผมอยู่แคนหนุมานนะครับ
โอเคตอนนี้
แคนนี้ก็เป็นแคนโหดนะ
เฮ้ยมีคนไม่เกี่ยวตามเรามาด้วยอ่ะ
นี่ก็เป็นพวกแบบใครไม่รู้เราไม่เนี่ยดีแท็กทีซีเพื่อนเราครับ
เราเจอทศกัณฐ์เปล่าวะ
ชื่อบาร์สโซเชียลแคมครับ
เฮ้ยเจ้าของ channel อยู่นี่เฮ้ย
เดี๋ยวไปหาเจ้าของ channel ก่อน
นี่อยู่นี่นาโต้นี่นาโต้
นี่ครับเจ้าของ channel ก็ตัวนี้ครับ มิดอะไรเนี่ยอ้ำ1562 นี่ก็จะเป็นวัดหนึ่งนี่ก็ครับ
เดี๋ยวแค่
ก็น้ำมันร้อยครับ
เอ้ยครับเรามายืนตรงต้นมะพร้าวดีกว่า
เอาแล้วลงน้ำลงน้ำเร็วรายการเรา
ไก่ไก่ไก่มานี่ไก่อ้ำมานี่อ้ำไปไหนแล้วมายืนตรงนี้ดีกว่า
ต้องเหนือชั้นหน่อย
ไก่มายืนเป็นแถวนี้ แม่ซื้อของแม่
เนี่ยครับ
อ้ำ
เฮ้ยมึงจะทะเลาะกันกันนะ
เนี่ย ครับ
เจ้าของ channel อยู่นี่นะ
เราจะยิง map ไหนดีน้ำมันร้อย
เจ้าของ channel อยู่นี่
อ๋อเหรอ
พี่
ครับ
ยิงที่ไหนดีพี่
เฮ้ยสนใจคนดูหน่อยดิ
ไปยิงคนที่ไหนดี
โอเคไปลงโน้ตดับเลย
ได้ป่ะพี่ดิดเลยพี่ผมดิดแล้วนะ
ฮัลโหลดีแท็ก 4G ฮัลโหลดีแท็ก 4G อ้าวพูดไม่ได้
ไก่มานี่ไก่
ไปเลยครับเริ่ม map ไปเลยครับแต่ผมหลับไปครับ
เราจะไปกันแบบใหม่ครับ
เริ่ม map เลยน้ำมันร้อยนายเริ่ม map เลย อันนี้ก็ได้นะเนี่ย
กูเข้าห้องก็เข้าด้วยดีกว่า
เราไม่มีเลย
ไม่ต้องพูดเนี่ยฟังพวกมันพูดกันกูว่ามันต้องทำ channel กูเสียหรือเปล่าก็เท่านั้นแหละ
เอาเสียงใครพูดครับ
เดี๋ยวไปเริ่ม ลองอันนี้เลยนะ ล็อกกี้โนดอป
ล็อกกี้
ไม่อย
ไก่อันไหนไก่ไก่อันไหน
ากลองของตกครับโชกาของตกอะ
ก็อาจจะรำคาญนิดหน่อยนะฮะเราจะได้มา cast ที่ร้านเกมนะฮะ
ล็อกกี้ครับของตก
ร้านเกมร้านอะไรนะครับไม่ต้องใช่ไหม
ไก่ล็อกกี้อันไหน
ล็อกกี้โนดอปนะครับ
เอออันไหนล่ะที่ป่านี่
เนี่ยนี่นะล็อกกี้โนดอปอ้าวศูนย์คน
ไม่สนใจเจ้าของ channel เลย
น้ำมันร้อยน้ำมันร้อย
เจ้าของ channel นั่ง
เคียววิวเคียววิว ฮัลโหลเคียววิวโนดอป ในเคียววิวโนดรอปนะลงแล้ว
เอาเลย
มาครับเรา เชิญตีด้วยครับ
พี่พี่
นำมาร้อย
พี่พี่ พี่ดักรับขอรับตีนะพี่
แอมไม่เข้าแอมไม่เข้า
รออยู่รอก่อนแป๊บนึงกำลังเข้ากำลังของ
เนี่ยครับ
เจ้าของ channel รออีกแป๊บนึงนะฮะเจ้าของ channel กำลังเข้าไป
นู่นนะครับแขนผมแบงค์ แล้วเราจะเชิญแขนผมเข้าด้วยนะ เนี่ยแบงค์20แขนผม
เซิร์ฟไหนขอรับ
ล็อกกี้ครับเอ้ยเควิลครับ
BANG ใช่ปะ แบงค์อะ
ไกลอันไหน
อันที่สอง
สวัสดีครับทุกคน
เนี่ยนะ
นั่นแหละครับ ฮัลโหลครับขอเสียงน้ำมันร้อยหน่อยครับ น้ำมันร้อยครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงเขาเอ้ยชื่อเล่นเขาชื่อชัน
ชื่ออะไรนะครับ
อะไรครับ
แหลกน่าจะแหลกมากดูครับคอม
เฮ้ย อ๋อเหี้ยชุดมันกูได้อะไรสัตว์
อะไรครับอะไร
นี่ครับนี่เกิดแล้วเกิดแล้ว นี่การเจ้าของรายการเกิดแล้วแต่ยังไม่รับปตี้ครับ
ใช่เหรอ
นะหาที่แอบก่อนครับ
แอบยิงเลย
เฮ้ยกูเจ้าของรายการนะ
เราก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
โอ้ยโอ้ยใครเล่นผมใครเล่นผม
เราต้องระวังคนให้ดี
โอ้โดนครับหนึ่งนัดครับเจ็บครับนัดนี้
ตายแล้ว
โหเฮ้ยมันดันเข้ามาแล้วอ่ะ
เอ้าตายเลย
โอ้เจ้าของไอ้นี่ตายหาแล้ว
อยู่กับผมเฮ้ยไม่รู้เรื่อง
โห
แมวจะทำอะไร
มันดันมาแล้วอ่ะ
อะไรวะ
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่ง โหก็โอ้โหบวก125แม่งโคตรกากอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูตายได้ไง ลูกกระสุนเฉี่ยวหัวเหรอ
โหแตกใครยิงไม่รู้ครับ
พี่หลังที่เกิดอะพี่
ไอ้วะมึงห่วงเล่นมากเกินไปป่ะสนใจ ทำให้หน่อย
เอาแม่งเลยพี่
ไอ้ชุดเหมือนกูเด้เลย
เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแนว PVP กันนะครับ
อะไรอ้ำหมายเกมขึ้นเกม
เซิร์ฟในเนี่ยแนว
เกมคือเกมใช่ไหม
เอาตัวรอดกึ่ง PVP
ใช่เอาเล่นหนึ่งตัวไป
โอเคครับตอนนี้ผมกำลังเข้าห้องแล้วฮะ
เดี๋ยวไปหาพวกกันครับเดี๋ยวได้จะตายซะก่อน
ไอ้ที่ให้เพื่อนเล่นนะผมเล่นกากครับไม่อยากโชว์เพื่อนมันเล่นโหดเลยโชว์ให้เพื่อนหน่อย
ออกมาดิวะ
เห็นมันอยาก cast นัก cast หนาเอาลง channel ผมสักหน่อยคงไม่ว่ากันนะ วันนี้วันที่21เนาะอาจจะอัพคลิปวันที่22แต่ไม่รู้จะอัพตอนไหนนะฮะน่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะฮะ
พี่ผมตาย
เดี๋ยวไปหาพวกก่อนครับ
โอ้โหเกิดโคตรไกลเลย
เดี๋ยวไปหาพวกก่อน
ซียูเอฝั่งนี้ครับ
ไปหาพวกก่อนไม่อยากอยู่เดียวครับตายหาแน่นอน ก็มีแรงบันดาลใจมาจากจ่าเต็มล็อก8ครับ
รู้จักไปบอกเขาไม่รู้จัก
ไอ้พวกนี้นี่ไปเรื่อยเลยอะ
กูเพิ่งเปิดรายการอัดเอาคลิปลงได้แค่3คลิป เฮ้ยใครยิงกูอีกวะ
ก็ แคท นกหนกครับกากากไป
เฮ้ยไกลฝากยิงไอ้ตัวที่ชุดเหมือนกูหน่อย
เดี๋ยวไปหาน้ำมันร้อยก่อนเขาโหดครับ ผมเล่นกาก
ไก่ไก่เชิญตีหน่อยไก่
ผมเล่นกากผมก็ต้องไปอยู่กับคนโหดครับ
เออนั่นแหละวัดขอบใจมาก ก็คงรู้กันแล้วทำไมผมถึงไม่กล้าเล่นเอง
น้ำมันร้อยระวังหลังนะ น้ำมันร้อยหลังเข้าหนึ่งอะ
ไก่คิวบีผู้การไม่ใส่ชุดมันกากเลย
คือแบบ มันก็สน
น้ำมันร้อยหนังเข้าไปแล้วน้ำมันร้อย
ทำมาเลยเห็นเปล่าไอชุดอะ
เฮ้ย เส้นเหลืองปะทะเส้นม่วง
คิวเวลโอ้โหคิวบียังโหดอะแต่ชุดแม่งโคตรกาก
โอเค
ทำตัวเองโหดเนาะ ทำตัวเองโหด
ตอนนี้พวกเราก็ได้อยู่กับเกม WarZ X จะพูดใหม่ทำไมวะเนี่ย จะพูดให้รายการเขาดังให้ได้
โป้งแตกหนึ่งครับพวกผมเอง
ผมชอบเล่นระยะใกล้ๆอ่ะ
เออแคสอย่างงี้ปิงน้อยดีวะ
น้ำมันร้อยเกินหนึ่งแล้วน้ำมันร้อย เฮ้ยเกินสองเลยวะ สามเลย
เฮ้ยไอ้กูด้วยเปล่าเราดูดิ
ไปเอ้ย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 มีคนเกิด
อาจจะมีคำหยาบกันนิดหน่อยนะฮะ
เมื่อไหร่คิวบีผู้การ
โดยเฉพาะผม
ทำโหดใช่ไหมเจอเลยร่วงเลย
เฮ้ยบอกผมด้วยอย่ายิงกู
เฮ้ย เดี๋ยวเชิญอ้ำก่อน
บอกแล้วเขาก็รู้จักใช่แล้ว
พี่ฟังเพลงคนมีเสนียดพี่
นนท์อันนั้นแขนผมครับแบงค์ชื่อแบงค์
เฮ้ยกูยิงมันไม่ตาย มันทำไมต้องแต่งตัวเหมือนกูด้วยวะ ไอ้คนที่แต่งตัวเหมือนกูอะ
เดี๋ยวส่องให้
ไปในเมือง
แตกแตกแตกหนึ่งหมดแล้วหมดแล้ว
เห
หลังหมดหลังหมด
มือนเข้ามาโชว์ความกากไงก็ไม่รู้
ข้างหน้าแตกหมดแล้วอ่ะหมดแล้วหมดแล้วไป
โอ้โหแม่งชุดกากไม่ต้องไปยิงแล้วมันไม่ได้ใส่ชุดมา
ส่วนมากก็จะหันไปแค่ทางเกมอะไรเนาะ
เฮ้ยตึกหนึ่งตึกหนึ่ง
สองคลิปแรกจะเป็น Minecraft นะฮะ
ระวังนะหลังไอ้เนี่ยช็อปอะ
แต่แนวกูไม่มีคนดู
เราไม่เล่นเซิร์ฟแท้ครับ เราว่าเซิร์ฟแท้มันเถื่อนไป แต่เซิร์ฟแท้เถื่อนแล้วเซิร์ฟไม่เถื่อนกว่าอีกเฮ้ย
ก่อนจะปิดรายการขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะ
แตก
ใครได้ยิงกูมั่ง
แบงค์ยิงได้ เฮ้ยไม่ได้เอาแบงค์เข้าไม่ได้เอาแบงค์เข้าท็อกเลยวะ ฮะ นะได้
เฮ้ยทำไมรู้ป่ะนะอัดรายการอยู่ไอ้นั่นนะ จะอัดโดยไม่มีการเตรียมพร้อมเลยนะฮะครั้งนี้ เฮ้ยเสร็จแล้ว
ได้ได้ได้ เดี๋ยวตอนนี้เจ้าของรายการจะหยุดเล่นสักแป๊บครับ
โอ้ เฮ้ย LKB ฟ้า
เจ้าของรายการจะตายบ่อยเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
แหมตายไม่รู้เรื่องด้วยแหละ
ก็ไอ้อ้ำอะไรแหละ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเชื่อ ไอ้ LKB ฟ้า
เฮ้ยหน้าหนึ่งวันหน้าหนึ่งวันน้ำร้อยหน้าหนึ่ง
โอ้โห ตาย
น้ำร้อยหน้าหนึ่งน้ำร้อยหน้าหนึ่ง โอ้ยแตก
เนี่ย